ช้อปออนไลน์ได้ของไม่ตรงปกทำยังไง สวัสดีค่ะ ชาวโซเชียลขาช็อป วันนี้นะคะ สาระน่ารู้กับสคบ มีเรื่องที่จะมาเตือนเกี่ยวกับปัญหาช้อปออนไลน์ได้ของไม่ตรงปก มีมิจฉาชีพแฝงตัวอยู่ทุกที่นะคะ หลอกลวงผู้บริโภคผ่านร้านค้าออนไลน์ และถ้าหากว่าเราเผลอสั่งซื้อของจากร้านค้าออนไลน์ที่ไม่น่าเชื่อถือไปแล้ว เราจะต้องทำอย่างไร หนึ่ง ถ่ายคลิปวิดีโอตอนเปิดกล่องพัสดุ ก่อนแกะกล่อง เก็บหลักฐานสำคัญด้วยการถ่ายคลิปวิดีโอ เผื่อไว้กรณีสินค้าไม่ตรงปก สอง เก็บหลักฐานการสั่งซื้อ บันทึกภาพหน้าจอเว็บไซต์ บันทึกบทสนทนาระหว่างเรากับผู้ขาย ข้อมูล ชื่อ ที่อยู่ เบอร์โทร อีเมล และเลขบัญชีของร้านค้า หลักฐานการจ่ายเงิน สาม แจ้งความดำเนินคดี รวบรวมหลักฐานทั้งหมด แจ้งความกับตำรวจเพื่อเอาผิดมิจฉาชีพ สี่ ช้อปปิ้งอย่างชาญฉลาด เลือกซื้อสินค้ากับผู้ขายที่มีเว็บไซต์ในประเทศ และจดทะเบียนถูกต้องจะปลอดภัยกว่า ห้า ร้องเรียนสคบ หากได้รับความเดือดร้อนจากการซื้อขายออนไลน์ ร้องเรียนได้ที่เว็บไซต์ สคบ แอปพลิเคชัน OCPB Connect ขอรับคำปรึกษาได้ที่สายด่วนสคบ หนึ่งหนึ่งหกหก หรือ CHAT BOT พี่ปกป้อง ช็อปอย่างมั่นใจ ปลอดภัย ไร้กังวลกับสคบ.